จากกรณีของพระเอกหนุ่ม เอส กันตพงศ์ บำรุงรักษ์ หลังจากวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ ปัจจุบันก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ก่อนหน้านั้นคิตตี้ภรรยาของหนุ่มเอส กันตพงศ์ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของสามีว่าได้ออกจากห้อง ICU แล้ว มาพักรักษาตัวยังห้องผู้ป่วยปกติ ซึ่งล่าสุดทางด้านคิตตี้ก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของน้องวาเลนติน่าลูกสาว ขณะที่กำลังนั่งยิ้มหวานอยู่บนเตียงของคุณพ่อเอส กันตพงศ์ ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาสังเกตท่านอนของเอส กันตพงศ์เป็นท่าคล้ายนอนตะแคง โดยระบุว่าท่านอนป๊าป๊าเหมือนกำลังนอนตะแคง อันนี้ต้องเป็นสัญญาณที่ดีแน่ๆเลย หายไวๆนะคะ คุณแม่กับลูกสาวที่น่ารักรอคุณเอสอยู่ค่ะ จากโพสต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มเอส กันตพงศ์ภรรยากับลูกสาวกันเป็นจำนวนมาก